สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า Antivirus เนี่ยมันทำอะไรกับเครื่องเราบ้างครับ มันรู้ได้ยังไงครับว่าโปรแกรมไหนเนี่ยคือ Malware หรือโปรแกรมไหนเนี่ยเป็นโปรแกรมปกติครับ หรือแม้กระทั่งว่าหลาย ๆ ครั้งนะครับ มันชอบหลอนคิดไปเองว่าโปรแกรม Utorrent นะครับเป็น Malware ทั้งๆที่เชี่ย keygen.exe แม่งอลางชาอยู่บนหน้าเดสก์ท็อปเลย วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยปกตินะครับ Antivirus เนี่ยมันจะทำงานง่ายมากๆครับ ก็คือมันจะทำการเข้าไปสแกนไฟล์ในเครื่องของเราไปเรื่อยนะครับ หรือบางตัวเนี่ยมันก็จะจับอยู่ใน โอ เอส นะครับ แล้วก็คอยเช็คตลอดเวลาว่า เฮ้ย เราเนี่ยมีการเปิดไฟล์อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่เรามันจะเปิดให้เรา มันก็ทำการสแกนก่อน หรือบางตัวเจ๋งกว่านี้ครับ คือเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราปิดไฟล์นะครับ มันก็จะมีการสแกนเช็คให้อีกรอบหนึ่งด้วยครับ เราพูดแต่คำว่าสแกน สแกน สแกนใช่ไหมครับ แล้วว่าแต่มันทำอะไรครับ วันนี้นะครับเราขอยกตัวอย่างวิธีการที่เขาเนี่ยใช้บ่อยๆกัน สาม วิธีด้วยกันนะครับ วิธีการแรกนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า Signature Based Detection ครับ ให้เราคิดภาพง่ายๆครับว่า malware เนี่ยเป็นโจรปล้นธนาคารครับ และ Antivirus นะครับมีป้ายนำจับอยู่เต็มไปหมดเลยครับ malware และไฟล์ทุกตัวเนี่ยครับมันจะมีลักษณะที่สำคัญของมันอยู่ครับ เราเรียกมันว่า signature ครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาหรือว่ามันโดนสั่งสแกนนะครับ มันจะเอาลักษณะของไฟล์เนี่ยครับมาเปรียบเทียบกับชุดข้อมูล signature ก็คือถ้าใช่ปุ๊บก็คือใช่แกได้แหละคือ malware ดังนั้นนะครับด้วยวิธีนี้นะครับ เราเนี่ยจำเป็นที่ต้องพึ่งพาการอัปเดต Signature Database หรือว่าตัวชุดข้อมูล Signature เนี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับ เหมือนกับที่สมัยก่อนมาสัก สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วครับ เราจะต้องทำการอัปเดต Antivirus เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะทุกชั่วโมงกันเลยครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมันเร็วกว่านั้นมากๆครับ มันเลยมีสิ่งที่เรียกว่า Cloud Signature Database ที่เราเนี่ยสามารถจะเอาไฟล์ Signature ครับเทียบกับ Database ที่อยู่บน Cloud ได้เลยนั้นมันก็จะลดความยุ่งยากในการที่เราเนี่ยจะต้องทำการดาวน์โหลดตัว Signature Database แบบทั้งก้อนทั้งยวงเนี้ยตลอดเวลานั่นเองนะครับ ถามต่อว่าแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้ malware ตัวนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ใน Signature Database ทำยังไงดี ตรงนี้แหละครับคือวิธีที่ สอง ที่มันจะเข้ามาช่วยครับ นั่นคือวิธีการที่เรียกว่า Heuristic Analysis นะครับ แทนที่เรานะครับจะตามหาด้วย Signature นะครับ เราก็ทำการให้ Antivirus เนี่ยรับบทนางนักสืบครับ มันจะทำการสืบหาพฤติกรรมแปลกๆของโปรแกรมครับ เช่น โปรแกรมนั้นเนี่ยพยายามที่จะเฮ้ยเข้าไปแก้ไขค่าอะไรแปลกๆ หรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยอยู่ดีโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันพยายามจิ้มตัวเองเข้ากับ process ของโปรแกรมอื่นอะไรเงี้ยครับ วิธีการที่มันจะใช้บอกว่ามันมันแปลกหรือมันไม่แปลกนะครับ มันมีหลายวิธีมากๆครับ ตั้งแต่การเข้าไปอ่านโค้ดของโปรแกรมนั้นว่ามันมีการ obfuscate อะไรแปลกๆ หรือเปล่า ก็คือ obfuscate หมายความว่ามันมีการซ่อนโค้ดแปลกด้วยวิธีการแปลกๆ หรือเปล่า หรือว่ามันมี Source code ส่วนไหนไหมที่มันพยายามที่จะเขียนอะไรบางอย่างลงไปใน system ที่มันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยครับ หรือว่าในบาง Antivirus บางตัวเนี่ยเขาก็เลือกใช้สิ่งที่เรียกว่า scoring model นะครับ ก็คือหากว่ามันทำเรื่องแปลกแค่เรื่องเดียวเนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้ trigger ว่าสิ่งนี้คือไม่น่าจะใช่ แต่ถ้าสมมุติว่ามันทำอะไรที่มันมีความ suspicious น่าสงสัยหลาย ๆ อย่างพร้อมกันนะครับ ความเป็นไปได้ที่มันจะเป็น malware ก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้คือวิธีการพวก scoring model ซึ่งในแต่ละยี่ห้อครับเขาก็จะมีวิธีการที่มันแตกต่างกัน นั่นคือสาเหตุที่ทำไมพวก Antivirus แต่ละยี่ห้อครับ มันถึงมี detection score อะไรที่มันจะไม่เท่ากัน อันนี้ก็ลองไปดูในเว็บที่เขาทดสอบกันได้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า เออ Antivirus เห็นแล้วว่ามันใช่นะครับ มันต้องสงสัยจริงๆ มันก็ทำการบล็อกใส่ไปเลยนะครับ ซึ่งโปรแกรม Antivirus บางตัวเนี่ย มันคิดมาเหนือกว่าเดิมอีกครับด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า behavior monitoring นะครับ คือมันไม่ได้ดูแค่ว่าโปรแกรมน่ะทำอะไรเฉยๆแล้ว แต่ว่ามันจะเอาโปรแกรมอะครับไปรันในสิ่งที่เรียกว่า sandbox หรือว่าในกระบะทรายครับ ถ้าโปรแกรมมันมีการทำอะไรแปลกๆ เช่นมันมีการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์แปลกๆ หรือว่าเริ่มเข้าถึงไฟล์แปลกๆครับ Antivirus ครับสามารถที่จะหยุดโปรแกรมนั้น แล้วก็ทุบกระบะทรายทิ้งแล้วแปะป้ายไปเลยว่า แกคือ malware ครับ หากมันเป็น malware จริงๆอะครับ แล้วมันพยายามทำอะไรบางอย่างอะครับ ถ้ามันทำงานอยู่ในตัว sandbox ตรงนี้ครับ มันจะไม่สามารถทำอะไรระบบได้เลย เพราะว่ามันทำงานอยู่ในกระบะทรายที่ Antivirus เนี่ยสร้างขึ้นมาเท่านั้นเองครับ เรื่องของ Sandbox เนี่ยผมเคยเขียนบล็อกไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ที่ description ด้านล่างนี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ สาม วิธีที่ Antivirus เนี่ยใช้ในการตรวจสอบโปรแกรมครับ มันทำหน้าที่ในการเช็คไฟล์ต่างๆ แล้วก็ดูพฤติกรรมการทำงานของโปรแกรม หรือว่าแม้กระทั่งว่าสั่งให้โปรแกรมเนี้ยมันรันอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อนที่มันจะตัดสินใจว่ามันเนี่ยเป็น malware หรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยครับมันก็อาจจะหลอนเหลินอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครเคยเจอ Antivirus detect อะไรแปลกๆ คอมเมนต์ลงมาเล่ากันได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย